ได้ยินบ่และเคยได้ยินบ่ ได้ยินบ่และเคยได้ยินบ่ บ่เคยได้เห็นก็มาได้พ้อ บ่เคยได้เห็นก็มาได้พ้อ ความฮักหยังน้อสร้างมายิ่งใหญ่ ความฮักหยังน้อสร้างมายิ่งใหญ่ คนเราไม่ว่าชายหญิงต้องการรักจริงมาเติมหัวใจ มองหารักไม่หลอกลวง รักไม่ร่อยรวง ไม่มีเงื่อนไข รักจริงอย่างนี้มีไหม ขอมาเติมใจที่ยังสึกหรอ ได้ยินบ่และเคยได้ยินบ่ ได้ยินบ่และเคยได้ยินบ่ บ่เคยได้เห็นก็มาได้พ้อ บ่เคยได้เห็นก็มาได้พ้อ ความฮักหยังน้อสร้างมายิ่งใหญ่ ความฮักหยังน้อสร้างมายิ่งใหญ่
วันนี้เรามาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกียรติเป็นพิเศษแด่พระศรีชุมพาบาล องค์อุปถัมภ์วัดบ้านหนองไผ่ของพวกเราแห่งนี้
ลูกถวายแด่องค์พระเจ้า ด้วยใจกายเข้าสู่มิสซา ร่วมบูชากับพระเยซู โปรดเอ็นดูได้รับค่าไถ่ สุขและทุกข์ข้ายอมรับให้ ด้วยดวงใจไม่เบียดฉันทา ส่งจิตใจสู่เขากันวา เป็นบูชาร่วมใช้โทษทัณฑ์ ขอถวายทุกสิ่งทั้งพ้อง ความปรองดองและ สามัคคี ร่วมกับปังโลหิตฤทธี เพื่อเป็นพลีถวายพระองค์ อยากชูชิดสนิทชิดใกล้ ไหว้วันทารักองค์นิรันดร์ กิจการงานถวายพระองค์ ด้วยใจของสุขสันต์แปรมปรี
ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลาย และดำรงอยู่ตลอดกาลเทอญ
ครับต้องขอบคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็ขอบคุณบรรดาพระสงฆ์เป็นต้นพระสงฆ์ในเขตหนองคายนะครับ ผ่านทางคุณพ่ออินทีนะครับเป็นหัวหน้าเขตได้ถามโทรมาถามตลอดนะครับ เป็นห่วงน้องนะครับที่ได้จัดฉลองวัดว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยให้ฉลองวัดของเรามีบรรยากาศที่ดีมาให้กำลังใจพวกเราซึ่งเป็นกลุ่มชน ที่มีความ ชุมชนกลุ่มชนเล็กๆนะครับ <laughs> ขออภัยพูดติดขัดนะครับต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนขอพระเจ้าได้อวยพรขอพระศรีชุมพาบาลจะได้ดูแลทุกคนให้เป็นลูกที่ดีของพระและมีกิจการงานที่ดีโดยอาศัยการช่วยเหลือขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอขอบคุณครับ
เปิดวัดครั้งที่แล้วนะครับปี 2012 นะครับไม่ใช่ 2011 นะครับก็3 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นพ่อตรึกฟานนะครับยังเป็นเจ้าวาดอยู่ นะครับตอนนี้ท่านก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วนะครับ ก็3 ปีนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่พ่อมีโอกาสได้มาเป็นประธานในพิธีฉลองวัดของเรานะครับก็ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับก็คิดถึงอดีตนะครับตอนที่พ่อเป็นเณรก็มาอยู่แถบนี้นะครับในช่วงปิดเรียนนะครับบ้านนาสิงห์บ้านหนองไผ่ นะครับบริเวณนี้แล้วก็พลพิสัยด้วย
เปลี่ยน ใจของข้า ให้สะอาดและบริสุทธิ์ โปรดเจิมด้วยไฟ ในพระวิญญาณแห่งพระองค์ เปลี่ยน ใจของข้า ให้สะอาดและบริสุทธิ์ โปรดเจิมด้วยไฟ ในพระวิญญาณแห่งพระองค์ ผ่านมาผิดพลั้งพลาดไป ไม่สนใจในน้ำพระทัย ผ่านมาก็ผ่านแล้วผ่านไป เริ่มต้นใหม่ในรักพระองค์ ขอรักมั่นคง ดำรงภายใน